เห็นเนาะ <coughs> ต่อไปลาว ท่านกับท่านเด้อ ลาวนะครับประจำวันพุธที่ เจ็ด นะครับวิ่งรูดแปด ตามนี้พี่น้อง นะครับ เน้นแปดสองสองแปดแปดสี่สี่แปดนะครับตัวเจาะไปตามนั้น ตามนี้ บ่อำนวย <laughs> มาอยู่ในวัด เห็นเนาะ ส่วนเลข วิ่ง น่าจะได้แล้วเนาะวิ่งเงินล้านนะครับงวดที่แล้วให้ หกบนตัวเดียว ล่างศูนย์ตัวเดียวมาเต็มๆนะส่วนงวดนี้ใครยังไม่รู้ใครรู้แล้วพิมพ์หน่อย นะครับพิมพ์หน่อยพิมพ์หน่อย นะ เห็นไหม เดี๋ยวเอาไปปล่อย วันศุกร์ดีกว่าเนาะเลขเดี๋ยวหาซื้อ lottery ก่อนมันสิดัง ดังแน่นอนมีอัน <laughs> เออ อัน โอเคคุณสอนนรินทร์บน วิ่งรูดหนึ่งบน ล่างวิ่งรูดแปดตามนั้นนะครับ และเมื่อเช้าฟังเด้อพี่น้อง มันจะออกตัว นี้หรือเปล่า พองู สองครั้งเนาะสามครั้ง ออกทะเบียนรถสามครั้งเลยเด้ ครั้งหนึ่งเต่า อืมไปซ่อนอยู่หน้ารถออกตัวนั้นน่าจะเป็นแปดเก้า ล่างเนาะ แล้วก็แมวไปขึ้นหน้าทะเบียนรถ นะครับหน้าทะเบียนรถมันก็เป็นเจ็ดเจ็ดแปดเก้าเนาะอาจารย์ก็ไล่เจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าออกเจ็ดเก้า แล้วก็มาออกเก้าเจ็ดอีกนะงวดนี้เมื่อเช้าเนี่ยผู้ใดอยากรู้ เห็นไหมสวัสดีไม่เห็นว่าเข้าใจเห็นไหมสวัสดี อ่างวดนี้ใครจำทะเบียนรถได้งูมางู งูได้มือนี่งู แล้วมันดิน <laughs> มันอยู่ในเครื่องนี่เออว่ะ นะครับงูงูเดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อพี่น้อง แต่มันพลิกเป็นเลขแปดอยู่หน้าทะเบียนรถเฉยเลย นะให้ซื้อใน อาจสิตัว ตัวลางก็ได้เพราะเลขทะเบียนรถของอาจารย์มันมีแปด ไล่ไปเลย <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นงูไหมงูงูอีหยังพี่น้องเดี๋ยวจะให้ดูนิดหนึ่งเด้อ นี่แหละ นะ นี่ทะเบียนรถ นะ มือเศร้านี่สดสดร้อนๆก่อนจะมาวัดนี่ นะครับลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ แต่รูปที่มันเป็นเลขแปดอาจารย์ใช้คลิปวิดีโอ เดี๋ยวเลขถูกไปที่หลังเดี๋ยวสิอันอันแน่นอน <laughs> มันเป็นเป็นเลขดังไหมได้ได้สามตัวเดี๋ยวเลขทูบเอาไว้ที่หลังก่อนเดี๋ยวไปหา lottery ก่อน เห็นหมดแล้วเนาะ เนี่ยประมาณนี้แหละ นะครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยว เดี๋ยวเดินทางไปยังอีกที่หนึ่งก่อนนะครับที่ละสังขารที่ อำเภอบัวเชษนะครับ อาจจะบ่ได้ลงจังใดแล้วแต่โอกาสว่า มันสะดวกบ่นะครับฮานอยลาวให้ไปแล้ว เมื่อกี้ก็มาบอกมากล่าวเลยเด้อ สามงวดติดเลยเด้อ แต่งวดนี้ถ้าเป็นที่งวดที่สี่ไปหาไล่ไล่ในทะเบียนรถนั่นแหละ เปียกเนี่ย มาสื่ออะไรเนาะพอดูทะเบียนรถ โอ้ยใครๆก็ไม่รู้ทะเบียนรถอาจารย์ก็ไม่ต้องดูเนาะอยู่ทะเบียนรถไม่รู้กี่ปีเนาะ นะออกข่าวไม่รู้กี่ช่องไหมตั้งแต่ปีหกห้า นะที่อาจารย์ไปถวายประทัดหนึ่งแสนนัด จำได้ตัวออกตั้งเลขสามตัว เนาะ <laughs> เออ เมื่อกี้ก็ให้ดูอยู่ ใครๆเขาก็รู้กันเนาะไม่ต้องหู้หรอกแต่ถ้ายังไม่รู้อยู่เนาะเมื่อกี้ก็ให้ดูถ้าแชร์ไปยังเฟซตัวเองแบบไม่ย้อนหลังเบิ้งก็สิเห็นให้แค่นั้นแหละ <laughs> เออ นะ นะครับ ออกทีวีไม่รู้กี่ช่องนะทะเบียนรถเนี่ย ไปย้อนหลังดู นะครับอยู่ในในเพจก็ยังมีอยู่ ล่างๆสุด ย้อนหลังไปประมาณสักปีหกห้านะพฤศจิกหกห้าอาจจะเห็นอยู่ เด้อ ประมาณนี้นะครับทุกคนนะ ขอทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังมาธุระพี่น้องเอ้ยเบิ่ง อันนี้คือวัดไผ่พัฒนาเบิ่ง อันนี้มาถวายนะแก้บนหลวงปู่นะ ไก่ใหญ่สองตัว นะครับประมาณนี้นะครับทุกคน นะขอทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันเด้อ โชคดีสวัสดี